สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam YouTube แล้วก็ Facebook วันนี้ก็มาถึงที่วิ่งครับ ก็ตรงนี้ก็พุทธมณฑลสาย4เรียกว่าสายกอครับ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นคลิป episode 2ที่2ของผมนะครับ ก็คือกอตั้มชายเมืองนนท์ลดความอ้วนนะครับ ก็เริ่มวิ่งก่อน เดี๋ยวคลิปแนะนำตัวคงจะได้เจอกันอีกไม่นานนะครับ ก็นี่เดี๋ยวจะเริ่มวิ่งก่อน ก็ ลอง น่าจะลองเดินก่อนครับ ก่อนวิ่งก็ ระยะทางที่จะวิ่งไป ก็ไม่น่าจะไกลนะครับ ตอนนี้น้ำหนักผมก็ประมาณ100 กว่า ตั้งเป้าไว้67นะครับ ก็ หนักหนาสาหัสเหมือนกันก็ระยะทางที่จะวิ่ง นี่คือที่วิ่งนะครับ ก็เดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าจะถ่ายคลิปตอนเดินวิ่งไปด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู ก็เดี๋ยวจะเริ่มวิ่งกันนะครับ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยว จะเริ่มวิ่งแล้วก็ เดี๋ยวคงจะหยุดถ่าย ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะวิ่งแล้วเดี๋ยวจะเดินวิ่งแล้ว ก็อาจจะวอร์มร่างกายแต่คง ไม่ได้ถ่ายตอนวอร์มร่างกายก็ยังไงก็ งั้นสวัสดีนะครับบ๊ายบายนะครับเพื่อนๆ